ที่ออกมาพูดไม่ใช่ว่าแบบยังเสียใจนะคะ แต่ความเจ็บความแค้นที่มันอยู่ในใจมันยังไม่ถูกระบายออกมาค่ะ <chuckles> ก็จากที่แบบเราอยู่บ้านแล้วก็แบบทำงานในบางวันก็ไปนาอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้มา
ครับ
อยู่ในเมืองบางทีเจอคนก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะแต่
อืม
มีแต่คนแบบรู้จักเราไปไหนก็รู้จักเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ตอนแรกก็งงๆนะคะ งงกับชีวิตมากเลยค่ะ
อืม
ก็ ถือว่าดีนะคะ ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาก็แบบมาให้กำลังใจประมาณนี้ค่ะ ตอนที่เข้าไปในรายการพี่หนุ่มก็แบบให้กำลังใจค่ะ แล้วก็แบบไม่ต้องกลัวนะเวลาสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกหนูนี่แบบจะร้องไห้เพราะว่าหนูกลัวนะคะ
อืม
เพราะว่า3 ปีที่แล้วหนูก็เคยพูดแล้ว แต่ก็แบบโดนด่าอะไรประมาณนี้ค่ะ หนูก็เลยไม่อยากจะพูดอะไร แต่ก่อนนี้ก็เปิดร้านเสริมสวยค่ะ เปิดร้านเสริมสวย
อ๋อ
ทำผมค่ะ ทำเล็บเจล
อืม
ตอนแรกนี่ก็มีแบบลูกค้าเยอะพอสมควรนะคะ แต่พอ
ครับ
มีโควิดเยอะๆเข้ามาก็เดี๋ยวก็จะรับแค่เฉพาะแบบคนในหมู่บ้านค่ะ ก็จะได้แบบ
อืม
ได้รายได้จากส่วนนี้เพื่อมาแบบซื้อกับข้าวกินไปวันๆค่ะ แต่ก็ดีค่ะ เพราะว่าเอ๋ไม่ได้มีหนี้สินอะไรก็เลยอยู่ได้ แล้วก็แบบบางวันก็ไปนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความสุขดีค่ะ พอออกโหนกระแสมาแล้วก็อาจารย์ก็โทรมาให้คำปรึกษาค่ะตอนแรก
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยแบบชวนมาให้มาเล่น MV หนูก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาทำงานแบบยาวขนาดนี้ค่ะ คิดว่าแบบ
อืม
มาหาอาจารย์แล้วก็จะมาถามมาปรึกษากับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตต่อจากนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อือๆๆๆ
พอแล้วอาจารย์ก็มาให้ทำงานก็เลย แล้วแต่อาจารย์เลยค่ะ อาจารย์พาทำอะไรก็ทำไปหมดเลยค่ะ ตรงทุกอย่างเลยค่ะ ที่แบบ เหมือนผู้หญิงคนนึงมีความรักแล้วก็โดนสามีนอกใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
มันรู้สึกสะเทือนใจมากกว่านะคะ แต่ว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าไม่ได้คิดถึงเขาแล้ว แต่ว่าแบบ
อาๆอืม
ที่มันแบบมันจะร้องไห้เพราะว่าแบบไม่เคยร้องเพลงอะค่ะ มาร้องแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันยากจังเลยค่ะ
อืมๆ
ใช่ค่ะ ก็กลับไปที่บ้านค่ะ กลับไปที่บ้าน
ครับโอ้โฮ
ลางานอาจารย์บอกว่าวันแม่หนูขอหยุดก่อนนะคะ ว่าจะตอนแรกว่าจะไปหาลูกค่ะ แต่ว่าติดต่อไม่ได้ก็เลยไปหาตากับยายแล้วก็ไปหาแม่ค่ะ เพราะเป็นเงินก้อนแรกที่เอ๋ทำงานได้
อืม
ตลอดมาแบบ อยู่ลำบากแล้วก็อดทนมาพอจะมีตังค์เขา ชีวิตเขาก็มาทำกับเราแบบนี้แล้วเราก็เหมือน ตกไปลงไปที่ศูนย์นะคะมันตั้งตัวไม่ได้สักทีที่บ้านก็แบบ
อืม อืม
เสียใจกับเรามาเยอะค่ะ เห็นหนูร้องไห้กลับบ้านอย่างนี้ ตากับยายก็แบบวิ่งมากอดมาร้องไห้หนู รู้สึกผิดมากๆเลยค่ะ ที่แบบ ทำไมหนูถึงตั้งตัวไม่ได้สักทีอายุหนูก็ไม่ได้น้อยๆแล้วประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เจอเลยค่ะ
อา
แบบโทรหาใครก็ไม่มีใครรับสายเลยค่ะ หนูก็แบบ
อืม
นั่งคิดอยู่ค่ะว่าทำไมเขาแบบ เขาถึงแบบไม่แยกแยะหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้อาจารย์ประจักษ์ก็โทรมาหาว่าแบบได้ไปหาลูกไหมหนูก็บอกอาจารย์ว่าหนูไม่ได้ไปเลยค่ะ
อืม
ก็แอบไปนั่งร้องไห้ในห้องน้ำค่ะ
อืมๆ
ร้องไห้ทั้งวันเลยค่ะวันนั้น ปกติก็ได้คุยนะคะก่อนที่จะมีประเด็นนี้ค่ะ
เป็น
แล้วก็เดือนที่แล้วหนูก็เอาลูกมานอนด้วยค่ะ พอลูกกลับไปหนูก็โทรหาปกติค่ะ
ครับ
โทรหากับแม่บ้านเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วิดีโอคอลแล้วก็แบบสอนการบ้านแล้วก็สอนเขียนหนังสือสอน
อืมๆๆ
บอกการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีลูกบอกว่าแบบแม่เอ๋สีหมดหนูก็โอนตังไปให้หรือว่าส่งของเล่นไปให้บ่อยๆค่ะ ลูกเลยค่ะ ลูกเป็นกำลังใจเดียวที่เราแบบ
อืม
อดทนแล้วก็ บางทีรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะห
อืม อืม
นูแบบ ตอนนั้นหนูได้กินยาโรคซึมเศร้าเลยนะคะ แบบนอนไม่หลับ
อ๋อ
เดือนเลยน้ำหนักก็ลงแบบเหลือ37 กิโลค่ะ
อืมๆๆๆ
ใช่ค่ะแบบหนูก็ คือพยายามกินข้าวนะคะไม่อยากตายอะค่ะ คิดว่าแบบ
อืม
ถ้าตายไปแล้วลูกจะอยู่ยังไง ลูกจะอยู่กับใคร
อืม
ถึงตอนนี้เขารักลูกเราแต่ถ้าเขามีครอบครัวใหม่ลูกเราเขาจะรักไหมหนูก็เลยพยายามกินข้าวค่ะ
อืม
กินแล้วมันเหมือนจะอ้วกออกหนูก็แบบพยายามดันลงค่ะ ตอนนั้นก็ทรมาน
อืมๆ
กว่าจะผ่านมาได้ค่ะ ไม่ได้กินแล้วค่ะ ไม่ได้กินตั้งแต่
อืมๆ
หนูกินได้ประมาณเดือนครึ่งค่ะหนูรู้สึกว่าถึงหนูกินไปมันก็นอนไม่หลับอยู่ดีค่ะหนูก็เลยเลิกกินค่ะ
อา
ก็กินยานอนหลับบางวันก็วันละ4
อืม
เม็ดอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่หลับเลยค่ะ
อา
หนูก็เลยเลิกกิน
อืมๆ
คิดอย่างเดียวว่าหนูต้องเข้มแข็งเท่านั้นค่ะ พอหนูเข้มแข็งแล้วหนูรู้สึกว่า
อืม
อดทนอดทนรอค่ะ รอวันที่เราเข้มแข็งแล้วเราค่อยกลับไปเอาลูกก็ได้ ถ้าหนูอ่อนแอแบบนี้ ก็มีแต่แบบ จะ ทำร้ายตัวเองแล้วก็ทำร้ายลูกไปด้วยค่ะ ไม่เปลี่ยนนะคะหนูตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูรักด้วยความแบบที่เรารักแล้วก็ให้ความหวังดีแล้วก็ให้ใจเขาทั้งหมดแล้ว แล้วพอเขามาทำให้เราเจ็บหนูรู้สึกว่า ไม่เป็นไร เพราะว่าหนูทำดีที่สุดแล้วรักที่สุดแล้วแล้วก็หนูคิดว่าหนูดีพอที่จะเจอคนที่ดีถ้าหนูมีรักใหม่หนูก็อยากจะรักให้ที่สุดแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วก็หวังดีกับเขาที่สุดเหมือนเดิมค่ะ ใช่ค่ะมีครอบครัวใหม่แล้วค่ะ
อืม อือ
ก็move on แล้วค่ะแต่ก็ที่ออกมาพูดก็เพราะว่าตอนนั้นมันเขาก็บอกว่าเรามีชู้อะไรประมาณนี้ค่ะที่หนูต้องออกมาพูด
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ออกมาพูดไม่ใช่ว่าแบบยังเสียใจนะคะแต่ความเจ็บความแค้นที่มันอยู่ในใจมันยังไม่ ถูกระบายออกมาค่ะ ตอนนี้ก็พูดออกไปหมดแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วค่ะ
อืม